Car Holder Bucket Auto Clamp GS 058 แท่นวางโทรศัพท์ในรถสำหรับคอนโซลหน้ารถ product ใหม่จากแบรนด์ Gizmo ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการรีวิว Car Holder ตัวใหม่จากแบรนด์ Gizmo วันนี้ผมมี GS 058 Car Holder สำหรับคอนโซลหน้ารถมาแนะนำให้เพื่อนๆ รุ่นนี้ขอบอกเลยว่าดีไซน์สวยล้ำสมัยมากๆ แล้วที่สำคัญรองรับโทรศัพท์ได้หลากหลายรุ่นมากๆ ภายในกล่องมีอะไรบ้าง ขั้นตอนการประกอบเป็นยังไงไปดูกัน ภายในกล่องนะครับผมเขาจะมีชิ้นส่วนแยกมาให้กัน 3 ชิ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัวแท่นวางโทรศัพท์ แล้วก็ ฐานรองโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ง่ายมากๆ อ๋อเขามีตัวนี้มาด้วย เป็นแผงตัวเลขนะครับผม แต่มีไว้ทำไมเดี๋ยวผมค่อยบอก รุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนการประกอบก็ง่ายแสนง่ายนะครับผม ให้เพื่อนๆเนี่ยหมุนตัวล็อกออกมาก่อนนะครับ แล้วก็นำตัวล็อกเนี่ยใส่เข้าไปในฐานแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเหมือนทุก car holder ของเราจาก Gizmo เพราะว่า car holder ของเราเนี่ย ประกอบง่าย รุ่นนี้นะครับผลิตจากพลาสติก ABS คุณภาพสูงนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปติดที่คอนโซลหน้ารถได้แล้วแบบนี้ ในเรื่องของการใช้งานนะครับผมก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย ง้างตัวฐานของเราเนี่ยออกมา แล้วก็เอาติดกับคอนโซลหน้ารถนะครับผม นี่ด้านนี้จะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ มันก็จะโชว์ฝั่งนี้นะ มีโทรศัพท์นะครับ นี่ผมก็จะใส่ไปเลย 0 4 4 2 แบบนี้ แล้วตรงกลางนะครับผมจะมีปุ่มสำหรับปรับขึ้นลงเจ้าตัว แท่นวาง car holder ของเรา นี่แบบนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆจะเอาโทรศัพท์ใส่เนี่ยเพื่อนๆสามารถวางโทรศัพท์ลงไปได้เลยนี่ พอเพื่อนๆวางโทรศัพท์แบบนี้ นี่ เจ้าตัว car holder ของเราเนี่ยก็จะล็อกพอดิบพอดีกับโทรศัพท์ของเพื่อนๆเลย แล้วเมื่อเพื่อนๆจะเอาออกให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ด้านล่าง ของตัวนี้นี่ มันก็จะง้างออกมาแบบนี้เลยครับผม ง่ายดาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้าตัว Car Holder GS 058 Bucket Auto Clamp ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจเนี่ย ก็สามารถไปดูไปชมไปสัมผัสไปสั่งซื้อได้ที่หน้าร้านทั้ง 11 สาขาของเราเลย ผมขึ้นมาให้แล้ว หรือใครไม่สะดวกไปหน้าร้านเนี่ย ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ที่ผมก็ขึ้นให้อีกเช่นกันนี่ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด gadget ดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของเพื่อนๆเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกับ Gizmo มั่นใจทุกเส้นทางชีวิต ให้ Gizmo ดูแลคุณ อย่าลืมนะครับ GS 058 รุ่นนี้ดีมากติดคอนโซลรถวู้สุดยอด
ครับ
กิบเก๋ very good